สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Forza Horizon 4 ทุกคนนะฮะ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำรถ 5 คัน ที่เหมาะสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับ ก็ช่วงนี้เนี่ยผมเห็นผู้เล่นใหม่เข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยอยากจะแนะนำรถที่ เอาไว้ใช้ใน เรื่องของเอาไปเล่นใน mission event รายสัปดาห์นะครับ หรือแม้แต่เอาไปเล่นออนไลน์ด้วยนะครับ ก็ มาที่คันแรกครับ ก็เป็น Nissan Skyline GTR นะครับ ตัวปี 2002 นะ ก็คันนี้เนี่ยวิธีการได้ก็คือเราไปเล่น อีเวนต์ Street Scene นะครับ หรือ Street Race ให้ถึงเลเวล 4 ก็จะได้คันนี้มาฟรีๆเลยนะครับ คันนี้เนี่ยข้อดีของมันก็คือ มันเป็นรถที่ค่อนข้างแรง แล้วก็คุมไม่ยากมาก แล้วก็ไม่ง่ายมากนะครับ ก็เป็นรถที่ เหมาะสำหรับเอาไปแข่งในอีเวนต์ต่อๆไป หรือแม้แต่จะเอาไปเล่นในออนไลน์ก็ตามนะครับ ก็ยังเหมาะอยู่ สำหรับผู้เล่นมือใหม่ แล้วก็มันเป็นรถฟรีด้วยนะครับ ยังไงแล้ว ก็คันนี้ผมก็แนะนำนะครับ ต่อมาคันที่2ครับก็จะยังเป็นรถในปี 90 อยู่นะครับ ก็คือรถ Toyota Supra นะฮะ คันนี้เนี่ย วิธีการได้จะมีอยู่ 2 วิธีนะครับ นั่นก็คือซื้อใน Auto Show ในราคา 250,000 CR แล้วก็อีกวิธีหนึ่ง ก็คือเราไปเล่นโหมดใน The Eliminator นะครับ ให้ถึงเลเวล 2 ก็จะได้รถคันนี้มาใช้ฟรีๆนะครับ ข้อดีของคันนี้ก็คือมันเป็นรถที่อเนกประสงค์มากๆ เพื่อนๆจะเอาไป drift เอาไปแข่งในความเร็ว หรือเอาไปทำเวลา หรือแม้แต่จะเอาไปเล่นในอีเวนต์ก็ยังทำได้นะครับ เพราะว่าเครื่อง 2J ในเกมนี้ค่อนข้างแรง เอาไปแต่งได้ เรียกได้ว่าแรงจัดเลยนะครับ เหยียบ 400 สบายๆ คันนี้ผมเองก็เอาไปทำรถ drift ด้วยนะ เพราะว่าเป็นรถที่ drift ค่อนข้างดีนะครับ แล้วมีเครื่องเปลี่ยน มีของแต่งค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วย นะ แต่ว่าข้อเสียมันก็มีนะครับ ก็คือเรื่องของการควบคุม รถคันนี้ควบคุมค่อนข้างที่ จะว่ายากก็ไม่เชิงนะ แต่ว่าสำหรับถ้าพูดถึงในมุมมองของคนเพิ่งเล่นเนี่ย ก็อาจจะยากนะครับ ก็ไม่เหมาะเอาไปเล่นในโหมดออนไลน์นะ แต่ว่าจะเอาไปเล่นก็ได้นะครับ แต่ว่าก็จูนดีๆหน่อยละกันนะครับผม ก็โอเค จบไปนะครับสำหรับรถคันที่2 ต่อมาเป็นคันที่ 3 ครับ ก็จะเป็นรถที่ performance สูงหน่อยนะครับ ก็คือ Ferrari 599 XX นะครับ คันนี้เนี่ยจะเป็นรถ ฝั่งน้องของตัว Evolution นะครับ ซึ่งจะเป็นรถที่แรงที่สุดในเกม แต่ว่าคันนี้จะเป็นตัวที่รองลงมาก็ยังแรงอยู่แต่อาจจะไม่เท่านะครับ ก็คันนี้วิธีการได้ก็จะ ซื้อได้ใน Auto Show ในราคา 1 ล้าน CR นะครับ ราคาอาจจะดูสูงไปครับ ใช่ครับ มันดูสูงก็จริง แต่ว่า ผมก็แนะนำนะว่าให้ซื้อมาใช้ถ้ายังไม่มีรถคันไหนที่จะเอาไป ทำเรื่องของ Speed Zone Speed Trap อะไรพวกนี้นะครับ เพราะรถคันนี้อาจจะไม่ได้แรงแต่เรื่องของการควบคุมก็ใช้ได้นะครับ เหมาะสำหรับเอาไปแข่ง ในด่านที่เป็น circuit ด่านที่เป็น lap หรือจริงๆออนไลน์ก็ได้นะ แต่ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะรถมันไม่ได้เร็วมาก นะครับ แต่ว่าก็เป็นรถที่เหมาะสำหรับเอาไป เล่นอีเวนต์ด้วยนะ คือ ผมเองแต่ก่อนเนี่ยตอนแรกๆเล่นเนี่ยผมก็ใช้คันนี้ในการทำอีเวนต์ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็เลยแนะนำก็อย่างว่าแหละมันเป็นรถรุ่นน้องของตัว Evolution นะครับ คือตัวนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าก็ควรมีแหละ แต่ว่ามันหาค่อนข้างยากนะครับ ก็ถ้าใคร ยังไม่มีโอกาสหรือไปดูประมูลแล้วยังไม่ได้ก็ซื้อคันนี้มาใช้เล่นไปก่อนนะครับ ก็แนะนำอยู่เหมือนกัน โอเค ต่อมาคันที่ 4 นะครับ ก็จะเป็นรถ Ford Hoonigan RS 200 Evolution นะครับ คันนี้วิธีการได้จะยากนิดนึง ก็ไม่นิดนึงอ่ะยากเลยแหละ โดยการที่ต้องรออีเวนต์มานะครับ หรือไม่ก็ไปซื้อในประมูล ซึ่งค่อนข้างยากแล้วก็ไม่ค่อยมีคนขายสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ถึงแม้คนขาย ราคาก็อาจจะ 10 ล้าน 20 ล้านก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นรถที่ดี อาจจะไม่ใช่ดีที่สุดหรอก แต่ว่า ส่วนตัวผมอะคือดีในการเอาไปเล่นอีเวนต์ทำอีเวนต์ในพวกกระโดดอะไรพวกเนี้ย หรือแม้แต่เอาไปเล่นใน dirt เนี่ย คันนี้ก็จะเหมาะเหมือนกันก็จะดีด้วยนะครับ คุมก็ค่อนข้างง่าย แต่ว่าข้อเสียหลักๆของผมเลยนะ คือคิดว่ามันเป็นรถที่หายากมากๆนะครับ ผมเองเนี่ยเล่นมาตั้งนานก็ยังได้แค่คัน2คันเองอะคือโอกาสที่จะ มีมาให้เห็นเนี่ยก็ค่อนข้างน้อย แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดไปเนี่ยคือมันเป็นรถที่ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆมีไว้นะครับ เพราะมันเป็นรถที่แบบ เวลามีอีเวนต์ประจำสัปดาห์ที่มันเป็นเรื่องของการแข่งบนดินอ่ะ คันเนี้ยจะเป็นคันแรกๆที่ผมเอาไปใช้เลยนะ เพราะว่ามันทำให้เราผ่าน quest ได้ง่ายนะครับ เรื่องของ การควบคุมก็ยังง่ายอยู่ อันนี้ ผมพูดถึงกรณีผมไปโหลดจูนคนอื่นมานะ ก็นั่นแหละครับ มันเป็นรถที่ผมแนะนำอยากให้มีนะ โอเค คันสุดท้ายนะครับผม คือรถ เน้นทำ skill score นะฮะ ก็คือ BMW M6 FE นะฮะ คันนี้เนี่ยผมก็อยากจะแนะนำให้สำหรับคนที่เพิ่งเล่น และอยากจะทำ skill point หารถทำ skill point นะครับ คันนี้ก็เป็นตัวเลือกอยู่เหมือนกัน นะฮะ ก็วิธีการได้สำหรับคันนี้ก็จะ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ก็คือมีอยู่2วิธี วิธีหนึ่งก็คือไปเปิด wheel spin ซึ่งโอกาส drop ก็ ผมไม่แน่ใจนะ แต่ก็ค่อนข้างยากแหละ แต่ว่า คนก็เปิดได้เยอะอยู่เหมือนกัน วิธีที่2คือไปซื้อประมูลนั่นแหละครับ ราคาอาจจะดู สูงหน่อย แต่ก็ผมคิดว่าเก็บตังค์ไม่นานหรอกนะ ก็ราคา 6-7 แสนประมาณนั้น นะครับ คือมันเป็นรถที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆที่เพิ่งเล่นอ่ะ เอาไว้ใช้นะครับ ในการหา skill point เพื่อไปอัพ skill point สำหรับรถคันอื่นนะครับ เพราะว่าคันเนี้ย ผมใช้เวลาฟาร์ม skill ชั่วโมงหนึ่งอ่ะก็ได้เต็มแล้วนะคันหนึ่งสำหรับคันหนึ่ง ก็ประมาณหลายแต้มอ่ะ ผมไม่แน่ใจหรอกมันแล้วแต่ความขยันของเราอะนะว่าเราขยันปั๊มแค่ไหนนะครับ ก็คันนี้ก็แนะนำเลย นะ ราคาก็ 6-7 แสนซื้อในประมูลเอานะครับ ดีไม่ดีรถในประมูลอาจจะมีการแต่งมาเรียบร้อยเราอาจจะไม่ต้องไปแต่งเพิ่มซื้อ 700,000 จบเลยก็ได้ แต่ถ้าบางคันซื้อมาค่าแต่งนิดๆหน่อยๆก็ประมาณแสนตีบวกลบนะฮะ คันไงคันนี้ผมก็ยังแนะนำนะ คือเป็นรถที่เก็บ skill point ได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการแนะนำรถ 5 คัน สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ก็จริงๆผู้เล่นเก่าก็ได้ที่ยังไม่มีรถเอาไปใช้งานในการทำอีเวนต์ต่างๆ การเก็บ skill point ต่างๆนะครับ ก็รถทั้งหมดที่ผมพูดไปไม่ใช่รถที่เอาไปเล่นออนไลน์ได้ดีหรอก แต่ว่า คือผมเชื่อแหละว่าคนเล่นใหม่ส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้เน้นไปเล่นออนไลน์สักเท่าไหร่ อาจจะเน้นทำภารกิจรายสัปดาห์หรือเล่นทำแข่งทั่วไปให้ครบให้เนื้อเรื่องมันครบอะไรประมาณนี้ก่อนนะครับ ส่วนยังไงเรื่องของรถ ที่เหมาะสำหรับเอาไปเล่นออนไลน์ยังไงผมขอรวบรวมข้อมูลก่อนถ้าใครอยากให้ผมทำก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับ เพราะว่าผมเองก็เป็นคนที่ชอบเล่นออนไลน์เหมือนกันแต่รู้สึกว่าตอนนี้ณปัจจุบันเซิร์ฟเวอร์ไทยนี่ค่อนข้างที่จะ เน่านะฮะ <laughs> เล่นออนไลน์ไม่ค่อยได้ แต่ก็อันนั้นนอกเรื่องไปแล้วอ่ะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ